เจ็ดโมงครึ่งนิดๆนะ กับเฮียเสน่ห์แกจับปลานะครับวันนี้นะปลาแกประมาณสิบเดือน สิบเดือนเศษๆนะนะครับ คันขาวเนอะน็อกออกนะครับออกส่งแพบางค้านะไอซีนะนะครับ ส่วนคันสีเทานี่ นอกน้ำแข็งนะครับ <coughs> ปลาสวาย นะปลาสวายขึ้นคันนี้ ปลานิลขึ้นคันนู้นนะนะครับแยกกันไปนะครับ นี่น้ำแข็งนะ น้ำแข็งก็ประมาณยี่สิบห้าก้อนสามสิบก้อนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูดิว่าเยอะยังดูนะ เหลือน้อยละเหลือสักห้าร้อยโลนะน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะครับ อันนี้คนงานเขาลากมานะนะครับเหลือก้นบ่อนะครับเหลือก้นบ่อ คนงานดึงอวนขึ้นมานะ มันเริ่มตักยากนะครับเขาจะดึงอวนขึ้นมา ให้มันแคบเข้านะ รถน้ำแข็ง น้อยละ เอฟ ซี นะนะครับ นะมันมันช้านะเลยเอาขึ้นมาคัดข้างบนนะทีนะนะครับเอาละมันช้านะเลยขึ้นมาคัดข้างบน นะ คนงานคัดปลานิลออก น้อยแล้วนะน้อยแล้วนะครับ น้อยแล้วแกกำลังวิ่งน้ำอยู่นะ นกกระยางอยู่นู่นนะไอทีนะนู่นนกกระยาง อ่ะ ในอวนหมดแล้วนะนะครับเนี่ยในอวนหมดแล้วนะครับ น้ำก็เกือบแห้งพอดี เห็นไกลๆนะ คนงานจะปูอวนนะครับ หมดแล้ว เฉพาะในอวนนะ คนงานขึ้นมากินน้ำ
วันนี้กลับไป
น้ำแข็ง
ยังไงออกเลย
นี่ประมาณนี้
เฮ้ยมันแข็งทั้งคอเลย
โอ้ยปลาจ็อกเกอร์ให้เพื่อนๆดูปลาจ็อกเกอร์ ปลาจ็อกเกอร์ตัวนี้ตัวใหญ่นะเกือบโลนะครับ ประมาณแปดเก้าขีดนะ
เฮ้ยไม่เจอน้ำแข็งเลย
คนงานเก็บอวนครับ คนงานเก็บอวน คนงานเก็บอวนนะครับเราจะปูปูหน่อยหนึ่งนะปูตรงนี้ มันยาวนะเก็บเก็บไปก่อน
เต่าออกเลยอ่ะ
<laughs> ตาม
อะไร ก็เติมก็เติมก็บอกอีกแล้วมึงก็ผิดผิดไปแล้วอ่ะ จะไม่ยากอะไร
น้ำแข็ง คนงานกำลังดึงอวนมานะ มารวม น้ำแข็งก่อนนะ เอฟ ซี นะก่อนรถออกคันนี้จะออกไปนะ ไปรอที่แพแพเปิดใบหนึ่งนะคือนะนะครับ ตักน้ำแข็งเติมก่อน
จับมัน คู่เนี่ยนะ
เติมน้ำแข็งนะ
เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น เอาหนึ่งเอารถแข็งออกไปเลย เออเดินหน้าไปโน่นเลย ทำง่ายกับเบาๆอ่ะ มีกุ้งมามา
มีอยู่ครับ อีกหนึ่งเดือน
กุ้งตอนนี้ได้ราคา
เออมีกุ้งขาวอยู่
ดีกว่าปลา
ดีกว่าปลาหน่อยใช่ไหม
ดีกว่าปลาเยอะ
เออเออเออ
ปลาถูก
ก็ติดติดเอาไว้ ผมติดติดไว้อยู่
แม่บุญดีที่หายเราไปขอไปตอนก่อน
<laughs>
พอหลังจากนั้นแม่งถูกตลอดเลย
ใช่ไหมเออ คนรถ นี่ไปบ้านอาบน้ำก่อนหรือไปแพเลย ไปแพเลยใช่ไหมไปไปรอคิวหรือว่าไง
ใช่ไปจองคิวหน่อย
อืมเอาไปจองคิวไว้ใช่ไหม มัดแกมัดอยู่นะ นี่เซียนปลานะนี่ เซียนปลาของผมเลยอ่ะเนี่ย <laughs> สายยันนะ เซียนปลาจริงๆนะนะครับแกเลี้ยงปลาเก่งมากนะครับ กำลังปูอวนอยู่ เกือบเสร็จแล้วคนคนเครื่องเขาเขาเบาเครื่องนะเดี๋ยวแกจะไปเร่งเครื่องนะครับเดี๋ยวแกจะไปเร่งเครื่องแล้วนะแกเดินข้ามท่อนะ เฮียเสน่ห์นะ อ่ะคันนี้ถอยออกมาแล้วนะ แกจะไปเลยนะไปแพนะครับไป จอดรอคิวนะอีกทีนะรอคิว คันแรกของใบหนึ่ง ที่หนองปลาตะเพียนนะจากนี่ไปประมาณสักสามกิโลสี่กิโล นะ มารถบรรทุกปลาออกไปแล้วนะ คันออกออกไปแล้วนะนะครับ คันนี้น็อก นะน็อกน้ำแข็งส่ง คันนี้น็อกน้ำแข็งนะครับ ก้นบ่อนะแกเก็บก้นบ่อ รถน้ำแข็งถอยไปแล้ว คนงานรอปลาก้นบ่ออยู่นะตรงนี้นะครับ รอสักครู่นะ นี่ คนงานยาวปลาที่จับก้นบ่อมาใส่นอกน้ำแข็งก่อนนะครับ
แต่ถ้าต่อทะเบียนไม่ผ่านเนี่ยปล่อยล็อกมันจะไปตั้งไอ้ไอ้เนี่ยมัน
<laughs> เหรอ
ข้างใช่ไหมแต่ถ้ามันยื่นมาเงี้ยไม่โดนหรอกล้อมันบังไว้
เออ แต่แต่อย่างนี้มันดีอย่างเนาะมันเอาอันนี้มามามาชนแล้ว
เออล้อมันบังไว้ไม่ถึงข้างแต่ถ้าล้อ
เออนี่ถึงว่า
ล้อพอดีปุ๊บนะ มันก็โดนข้าง
ใช่ใช่
แต่ว่าขนส่งแม่งไม่ให้
เออเออเออ มาดูตัวนี่ ตัวละโลก็กว่านะไอ้ทีนะนี่ นอกน้ำแข็งนะนี่คือนะคันนี้เนี่ย อันนี้นอกน้ำแข็งไป รอเครื่องแป๊บนึงนะเครื่องวิทน้ำน้ำอยู่แค่นี้แล้วนะเนี่ยจะแห้งแล้วนะ สักสามสี่สิบเมตรเนี่ยจะแห้งแล้วนะครับ
ยี่เดียวไปปันแล้วด้วย
มา รถพร้อมแล้วนะ เอฟ ซี นะนี่ นี่รถ รถปลาน้ำแข็ง ท่อสูบน้ำ แห้งแล้วนะ เอฟ ซี นะนู่นได้เห็น นกกระยางนะเบาท่อลงมาแล้วนะเอาน้ำเอาน้ำไปตักปลานะครับ ก้นบ่อนะ เอฟ ซี นะดูนะก้นบ่อว่าจะเยอะไหมผมคิดว่าประมาณ ประมาณตันหนึ่งนะแปดเก้าร้อยโลหรือตันหนึ่งนะครับ ปลาสวายอยู่อีกหลายตัวนะ เอฟ ซี นะนะครับ
อ่ะปล่อยเกียร์ว่างเลย บอกไอ้นี่เกียร์ว่างเลย
อ่ะ ใส่เกียร์ว่างนะครับ อ่ะแกะ
มึงอยู่ตรงลงทำไม
ใส่เกียร์ว่างไว้ นกกระยางสักสองสามร้อย เอซีดูนกกระยางมาเยอะไหมนี่ นะคนงานกำลัง กำลังรวมปลามาตรงนี้นะ ประมาณสักตันหนึ่ง นะน่าจะประมาณตันหนึ่งได้นะนะครับ อันนี้ก้นบ่อแล้วนะนะครับ แต่ปลาแกสวยนะตัวโต นะปลาแกสวยตัวโต ท่อก็ใส่เกียร์ว่างสโลเครื่องไว้นะครับ นะสโลเครื่องไว้ก่อน นี่ลากมาแล้วนะครับ อันนี้ก้นบ่อนะนะครับ อืม
คำเดียวเอาแล้วกูเมาดิ
ดูปลาแก ขนาดมอมมอมดินนะตัวเบอเริ่มเลยนะ ตัวเป็นโลนะทีนะประมาณเกือบเกือบตันได้นะนะครับเห็นเห็นเห็นแค่นี้มันเกือบตัน นะคนงานล้าง นะขึ้นรถ นะ เอ ซี ดูตัวนะ มันตัวมันชัดเจนนะ เอ ซี นะตัวใหญ่แล้วจับง่ายนะนะครับ สาดน้ำแข็งไปด้วยนะครับ สาดน้ำแข็งน็อกไป นี่คนสาดน้ำแข็ง เห็นตัวชัดเจนนะ เอ ซี นะเนี่ย
จับให้เอ๋มึงเลยแล้วเออจับจับไป ขึ้นนานๆขึ้นหรือมันขึ้นบ่อย
<laughs> ปีละหนใช่ไหม
เออ มีหลายบ่อจริงกันหลายสองสามเดือนขึ้นเหลือหน
เออ
ขึ้นเวียนทั้งปีอ่ะ ไม่ได้ปล่อยพร้อมกันหรอก
มันจะได้ได้ตังค์ใช้หน่อยเนาะได้ได้ตังค์หมุนไปเนาะ ซื้อเหยื่อซื้อลำซื้ออะไรก็ว่าไป
บางที่เขาจะปล่อยพร้อมกันหมดเราไม่ปล่อยเราไม่พร้อมกันหรอก
ใช่
แต่ทยอยทยอย ขึ้นนี่แล้วตากหาแบบแล้วก็
อืมอืม
เข้า
บ่อก็ประมาณเจ็ดแปดไร่นะพี่นะ ห้าไร่ได้มั้งนะพื้นน้ำพื้นน้ำละห้าไร่ได้นะครับ นกกระยางเนี่ย
นี่ที่ได้นอน
อะไรตัวเรา หาตัวโอ้มัน
ไอ้กระดูกกลางมันไปดีอะ จ้างค่ากินเลยด้วยคุณ